สวัสดีค่ะ ชื่อพุทธชาติสวัสดิวงศ์นะคะ ขออนุญาตมาแนะนำผลิตภัณฑ์ชื่อว่า บียอนด์ไลฟ์เซนเชียล นะคะ จุดเด่นของ บียอนด์ไลฟ์เซนเชียล มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นนวัตกรรมไฟโตโมเลกุลนะคะ พร้อมวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า ห้าสิบ ชนิดนะคะ เป็นนวัตกรรมสารอาหารที่ถูกคัดสรรเอาเฉพาะส่วนสำคัญจากเซลล์พืชในรูปแบบโมเลกุลนะคะ ที่ร่างกายสามารถดูดซึมและนำไปใช้ในเซลล์และอวัยวะต่างๆ ได้ตรงความต้องการของร่างกายมากที่สุดนะคะ สอง มาตรฐานความปลอดภัยนะคะ แน่นอน Unilever นะคะ มีหน่วยงานชื่อว่า ซี แอค นะคะ ทำหน้าที่ในการตรวจความปลอดภัยในเรื่องของวัตถุดิบ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
Okay.
บียอนด์ไลฟ์เซนเชียล นะคะ ได้รับการจดบันทึกในหนังสือ พี ดี อาร์ ปี สองพันสิบหก ฉบับที่ เจ็ดสิบ นะคะ คือแหล่งอ้างอิงข้อมูลที่แพทย์และผู้เชี่ยวชาญ ใช้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยาและเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพนะคะ จัดเป็นแหล่งข้อมูลที่ทันสมัยและได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ในอเมริกาและทั่วโลกนะคะ มาตรฐานและรางวัลของวัตถุดิบ ซึ่งผ่านการรับรองจากสถาบันทั่วโลกเช่นกันนะคะ ความเหนือกว่าและไม่แพงอย่างไรมาดูกันเลยนะคะ ความเจ๋งของ บียอนด์ไลฟ์เซนเชียล ช่วยอะไรได้บ้างนะคะ โอเค ในหนึ่งซองนะคะ มีทั้งหมด
Okay.
สาม เม็ดนะคะ มีเม็ดสีเหลือง เม็ดสีเขียว แล้วก็เม็ดสีน้ำตาลนะคะ โอเค ในหนึ่ง ในหนึ่งซองมี สาม เม็ด ในหนึ่งกล่องนะคะ มี สามสิบ ซอง ทานได้หนึ่งเดือนนะคะ
Okay.
ถ้าเกิดท่านใดต้องการยืดอายุเซลล์หรือลด ลด อ่า เซลล์อ่อนเยาว์ลงนะคะ ทานวันละ สองซองนะคะ ก็จะทำให้อายุเซลล์ลดลง สิบ ปีเลยนะคะ
Okay.
อ่า ต่อมานะคะ
Okay.
มาดูรายละเอียดของแต่ละเม็ดเลยนะคะ
Okay.
เม็ดสีเหลืองนะคะ เม็ดที่หนึ่งก็คือมี ห้า กรดอะมิโน เก้า แร่ธาตุ สิบ วิตามิน คือสารอาหารจำเป็นพื้นฐาน มีความสำคัญต่อกระบวนการสร้างพลังงานในทุกเซลล์ของร่างกาย เรียกว่าปลุกฟื้นพลังเซลล์นั่นเองนะคะ เม็ดที่สอง เม็ดสีเขียวนะคะ มีเอนไซม์ เอส โอ ดี โคเอนไซม์ คิว เท็น คลอโรฟิลล์นะคะ ช่วยดูดซึมได้ดีกว่าผักผลไม้ สิบสอง เท่าเลยนะคะ แล้วก็ผลเมลอนฝรั่งเศสสายพันธุ์พิเศษนะคะ เข้มข้นกว่าเมลอนทั่วไป สามพัน เท่านะคะ อ่า ต่อมาเม็ดที่สามนะคะ เม็ดที่สามคือเม็ดสีน้ำตาลนะคะ ช่วยส่วนผสมในเรื่องของ อ่า นิวเคลียสคอเลล่านะคะ สารสกัด จากต้นอ่อนเห็ดชิตาเกะนะคะ อันนี้มีเบต้าคูแคนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งและก็เนื้องอกด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะฟังมาแล้วแล้ว
Okay.
เอ๊ะ เหมาะกับใครบ้างนะคะ ก็เหมาะกับยุคสมัยนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ท่านที่มีความเครียดใช้ความคิดเยอะ แล้วก็ท่านที่ทำงานหนักเหนื่อยล้าในระหว่างวันนะคะอ่าหรือท่านที่แบบป่วยบ่อยป่วยง่าย เช่นเป็นหวัดนะคะ แพ้อากาศหรือภูมิแพ้นั่นเอง ไมเกรนเป็นต้นนะคะ กลุ่มบุคคลพวกนี้ก็ช่วยได้นะคะ เพราะว่าในระหว่างวันจะทำให้เราเฟชชี่และทำให้เรารู้สึกว่า
Okay.
ไม่เหนื่อยล้าในระหว่างวันนะคะ ช่วยได้มากๆเลยนะคะ ในยุคนี้และในตอนนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ Beyond Life Essential นะคะ เซลล์แข็งแรง
Okay.
ร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ